สวัสดีครับ พี่น้องชาวเคเตอร์นะครับ วันนี้ก็ สวัสดีตอนเช้านะครับ กินข้าวตอนเช้าด้วยกันครับหม่ำก็หม่ำพี่น้องหม่ำ หม่ำหม่ำหม่ำ
เปียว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 
กินข้าวกับลูกนะครับ <laughs> ไปโรงเรียน
เปียวเปียวเปียวว้า
อ่ะ ก่อนไปโรงเรียนนะครับ ดีครับ เอาลูกอ่ะ อ้าวอาทิตย์สวัสดี สวัสดีหน่อย ไม่เห็นในกล้องเลยสวัสดีดีเห็นกล้องครับผม กินหม่ำพี่น้อง หม่ำครับหม่ำน้ำกัดเด้อ หม่ำหม่ำ
ถ้าเกิดไม่สีแดง
เอาลูก อ้ำอ้ำโชว์หน่อยแล้ว อ้ำโชว์ก่อน อ้ำดีๆ อ้ำดีๆ เร็วๆอิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง อิ่มแล้วก็พอ มาครับพี่น้อง